โดยบรรยากาศที่วัดป่าภูก้อนอำเภอนายูงมีนักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศนะครับประมาณกว่า 2,000 คน เดินทางมาทำบุญวันขึ้นปีใหม่ 2567 โดยการบูชาถวายผ้าไตรแทนการใช้ดอกไม้ ธูปเทียน เพื่อขอพรพระพุทธไสยาสน์สีขาวที่ทำจากหินอ่อนประเทศอิตาลี น้ำหนักรวม 700 ตัน ความยาว 20 เมตร ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารบนภูก้อน ส่วนการเดินทางนักท่องเที่ยวต้องจอดรถไว้ที่ลานด้านล่างเพื่อความปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางวัดมีรถสองแถวไว้คอยบริการในราคาคนละ 30 บาท เนื่องจากทางขึ้นมีความสูงชันมาก นางสาวกัญญาณีหรือกิ๊กข้าราชการครูชาวอำเภอหนองคายนะครับอำเภอเมืองหนองคายบอกว่าเดินทางมากับครอบครัวเพื่อมาทำบุญและมาเที่ยวชมความงามของวัดป่าภูก้อนในวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมาเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าที่นี่สวยงามสมคำล่ำลือ การเดินทางก็สะดวกสบาย มีทิวทัศน์สองข้างทางที่สวยงาม และมีรถสองแถวไว้คอยบริการขึ้นลงวัดในราคาไม่แพงสำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการทำบุญหรือเที่ยวชมธรรมชาติ ขอแนะนำวัดป่าภูก้อนเพราะมีความสวยงามของธรรมชาติ มีความสงบงดงามตระการตา ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามอันดับหนึ่งที่ไม่แพ้วัดอื่นๆเลยก็ว่าได้
หรือขออาราธนา
สงบมาก สวยงามเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
นำโดยพระสาริกาปิยวัน
สวย สร้างจากอะไรคะหินอ่อนหรือเปล่า
วีระวงศ์ เป็นผู้ดำเนินการสร้าง
เพราะว่ามันเป็นสีขาวทั้งองค์เลยค่ะ เป็นสีขาวทั้งองค์สวยมากค่ะ
น้อมถวายเป็นพระราชกุศล
อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคล
ค่ะ ก็ ในวัดในอุดรเนี่ยค่ะมีก็มีหลายวัดที่ดังนะคะแต่ว่าวัดนี้ก็คือยกให้เลยว่าเป็นวัดที่สวยมาก
เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา
เป็นอันดับหนึ่งเลย
แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ มาเที่ยวที่นี่นะคะ สงบ
มหาภูมิพลอดุลยเดช
รับรองเลยว่าสงบแล้วก็ สวยงามนะคะ
มหาราช
แล้วก็วางการเดินทางไม่ลำบากค่ะ
บรมนาถบพิตร
ได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางสวยงามมากค่ะ
และวิหารสังขอุดรนั้น